กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงพระพี่พระน้องมาติดตามตัวเลขกับน้าศรีเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะโอ้เสียดายครับผมคงสุดท้ายฝันมือสุดท้ายว่าสั่นแม่บอกอหย่างก่อแม่มาจับปลาบ่หรือว่าแม่เอาปลามาให้
แม่เอาปลาใส่กะละมังมาให้มีแต่ปลาคอปลาคอซ้ำตัวงามๆนี่ล่ะ
โอ
เจ้าของก็ได้จับเอาอยู่เจ้าของก็ได้แปรแม่ก็น้ำเก้าก็ได้ตีเอาเก้าจับก็เจ็ดปลาก็แปดก็ได้ถือกร้อยคูณร้อย
้ เก้าเจ็ดแปดสามตัวเลยบ่โอ้ยครับผมท่านผู้ชมเสียดายครับผมบ่สบายครับผมนะคงอยู่ถ่ายพอเที่ยงบ่ได้สบาย
เออ โทรไปหาแอดมินแอดมินว่าบ่สำบายไปบ่ได้ว่าซั่นก็เลยบ่ได้มาเอาซ้ำก็เลย
อืม หาครับผมเนาะ
ยายสีอะไรแต่ผู้เดียวบัดนี้
ใช่สีได้ผู้เดียวโอ้ยเสียนเพิ่นมีโศกมีลาภเนาะครับผมเนาะ
เออ เออ
ไปฟังเมืองน้ำกันครับงวดนี้ว่าสิได้เลขตัวใดไปฝากพี่ตอนน้อง เป็นคนหนึ่งที่ยอมรับอยู่ครับว่าฝันแม่นเนาะครับผมเนาะฝันแม่นบ่ค่อยพลาดละครับผมเดี๋ยวไปฟังน้ำกันครับว่าตัวเลขของงวดวันที่สิบหกตุลาคมสิมีเลขเด็ดๆตัวใดแบ่งปันให้พี่น้องเดี๋ยวไปฟังน้ำกันเนาะครับผมเนาะแล้วก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับน้าศรีสวัสดีครับโอ้เสียดายเนาะ
สวัสดีค่ะ อืม
โอ้ยแปลได้แม่นครับครับผมผีแม่เอาปลามาให้
เออ มือขึ้นออกกันละฝันว่าเพิ่นเอาปลาคอมาให้เต็มกะละมังปลาคอมีแต่ตัวซ้ำนี่ซ้ำนี่ยายก็ได้จับเอายายก็ได้แปลว่าผีผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอันนี้ปลากับอันนี้แปดจับกับเจ็ดก็ได้แปลแปดเอ้ยเก้าเจ็ดแปด
โอ
เอ้อ
ยสามตัวเต็มๆเลยครับผม
เออ ก็ได้ได้อยู่ร้อยหนึ่งวันนี้บอกให้อันอันแอดมินเทื่องมาเอาเพิ่นก็ว่าบ่สำบายเพิ่นเป็นไข้ก็ได้บ่ได้มาเอา
อื
เสียดายว่าซั่น
มเนาะ
อ่า
งวดนี้ได้ฝันว่าจังไหนสันผีแม่มาอีกบ่งวดนี้
ฝันนี่ฝันเกี่ยวกับลูกเขย
โอ้เกี่ยวกับลูกเขย
เออ
เอาเอาบอกให้ฟังเนี่ยบอกสู้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเนี่ยฝันว่าจังไหนคือไปเกี่ยวหยังกับลูกเขย
อันฝัน ฝันว่าลูกสาวนอนในห้องห่มผ้าอยู่บัดเทื่อนี่อันลูกผัวเพิ่นไปเอิ้นมาอาบน้ำเจี๊ยบมาอาบน้ำผัวอันเมียเพิ่นก็บ่ลุกมาจักเทื่อแม่เฒ่าได้เข้าไปห้องไปปลุกอันเมียเพิ่นบัดนี้
ผัวนั่นเขาไปเอิ้นเมีย
เออ เมียบ่ลุกแม่เฒ่าก็ได้เข้าไปวันนี้มันเห็นแม่เฒ่าก็ไปในห้องมัน
อืม
มันได้ศูนย์ว่าซั่นมันก็
ไผไผศูนย์
ลูกเขยลูกเขยมันก็ศูนย์บี้พัดลมบี้ของบี้สิ่งบัดนี้แม่เฒ่าก็ศูนย์คือกันว่ามึงมาทำลายของกูเฮ็ดหยังของในเฮือนนี่ของกูทุกอย่างมึงบ่ได้มาซื้อซอยบ้านหลังนี้ก็บ้านกูมึงบ่มาเฮ็ดซอยจักบาทได้ว่าซั่นศูนย์จนละเมอให้เขาพุ่นล่ะ
อืม อืม
ลุกขึ้นมาก็ตีเกือบตีห้าตอนสิแจ้งยังวะเออ
อ๋อขันฝันในลักษณะนี่เลขนี่มันจะมีใน มันจะมีประจำเลยแม่นบ่
เออกับเอาศูนย์ใส่นะศูนย์ สอง
ตามจริงคันคันบ่มีศูนย์นี่สิแปลเป็นเลขตัวใด
ก็สิแปลแค่หนึ่งหกหนึ่งสองหกเท่านั้นล่ะกับศูนย์หก
อ๋อ
เออมัน มันศูนย์นะคันบ่มีศูนย์ก็บ่เอาศูนย์หกคันบ่ศูนย์นี่ก็สิเอาแค่แต่หกหนึ่งกับหกสองเพราะฝันยามใดมันก็ออกหกหนึ่งหกสอง
โอ๊ต มันจะเป็นลักษณะนี้
ลักษณะนี้
ถ้าฝันเกี่ยวกับลูกเขยนี่
แมน
คันบ่แม่นว่าความว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่สิแปลให้เป็นหกหนึ่งหกสองเลย
แมน
แต่งวดนี้มันศูนย์แห้ง
โอ้ยมันศูนย์แห้งมันก็ศูนย์ไม่เท่ากับศูนย์คือกันศูนย์จน
ต่างคนต่างศูนย์
ศูนย์จนน้ำเมื่อด่ามันในความฝันนั่นคือจังอีหลีนี่น้ำเมื่อเลยนะเลยด่ามันเลย
ว้ายปล่อยคลิปนี้ไปเขาสิบ่ได้ฮู้จักบ่ล่ะบัดนี้
เออ โอ้กระทาง เออ
ปล่อยคลิปนี้ออกไปเขาเบิ่งเขาสิบ่ฮู้บอกว่าเป็นเต่าศูนย์ให้เขา
อันจังว่าอันเห็นมันออกตอนสี่หกก็เห็นมันตอนมันก็ออกคือกี่เนาะตอนมันออกสี่หกเนาะ
แม่น
ฝันเกี่ยวกับมันฝันว่าเห็นลูกมันสี่คน
สี่หกก็ถือหกหนึ่งก็ถือคันฝันเกี่ยวกับกันหันสีฝันเกี่ยวกับลูกเขยนี่ครับผมท่านผู้ชมมักจะเป็นหกหนึ่งหกสองอย่างนี้แต่ว่าน่ะสีว่างวดมันมีศูนย์เด้ประสานเพราะว่ามันศูนย์แห้ง
เออศูนย์แห้ง
ก็ได้สิตีให้จังไดบัดนี้
ก็เอาศูนย์สองหกบ่เออสองศูนย์หก
สองศูนย์หก
เออเอาสองศูนย์หกกับหกหนึ่ง
สองศูนย์หกกับหกหนึ่ง
แมน
พอหกสองมันก็ไปไปไปหมุนเอาในนี่อยู่แล้ว
แมน
ศูนย์หกหกศูนย์หกสองสองหกจังสี่หมุนเอาจากสองศูนย์หก
แมน
อืม
เออแต่มันสิมีอยู่แล้วเราหกนี่มันได้สีมันใจ
แม่นบ่
เฮ้ยซื้อมันออกสี่หกเห็นบ่เที่ยงข่อยว่าหกสองหกหนึ่งเที่ยงคือบ่เอาสี่ใส่ข่อยว่าเพราะมันเห็นลูกสี่คนเห็นเห็นสี่คนแม่ลูกมันมีสามคนครอบครัวมันมีห้าคนแต่ว่าอีไม่ยิ่งนั่นบ่เห็นเห็นแต่อันลูกชายสองกับพ่อกับเมียมันมันก็เป็นสี่ข่อยก็ว่าสี่อยู่ข่อยว่าเอาสี่หกสองแต่เที่ยงมาสั่นบัดนี้เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาแต่อันอันอันสองหกกับหนึ่งหกมันผันมีสี่หกบัดนี้เห็นบ่เสียดายอยู่
โอ้ โอ้ตัวนี้ก็ได้คือว่าจังได๋ก็ต้องมีศูนย์
เออ
เพราะว่าศูนย์แห้งมันจะคล้ายๆกันกับอันตอนสี่หกเลย
เออ เออ
โอ้
แต่ว่าอันงวดที่แล้วนั่นที่ว่าย้ายให้ต้นวิกหยังก็หาเก้าสองมันออกเลขเล่าเด้อ เอฟ ซี
เอฟ ซี เพิ่นเว้าอยู่ เอฟ ซี เขาเม่นมาบอกอยู่เลขน่ะสีออกเล่าเบิดทั้งสามตัวว่าซั่น
เออ เออทั้งสามตัวสองตัวบนลาถือกเบิด
ว้ายมื้อนี้ก็สิบ่แม่นซะบ่ล่ะมื้อนี้วันจันทร์ได้ล่ะมื้อนี้
จะว่ามาแลกมื้อนี้ยายศรีเสร็จไปหาหมูให้เขาซื้อให้อยู่
โอ้
หามไปล่าวคืออาทิตย์เอิ้งหมัดบังหันนั่น
ย ว้ายสิเอาทั้งลาวทั้งไทยตัวนี้เนาะ
เห็นว่างวดมันมันไปล่าวทั้งสามตัวทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่างได้เบิดทั้งสามทั้งสองทั้งล่างทั้งบน
อื ม แต่งวดนี้ได้มั่นใจว่าจังไดก็ต้องมีศูนย์นำก็เลยตีให้เป็นสองศูนย์หกกับหกหนึ่ง
แมน แมน แมน
ถ้าใครมาหกสองก็ตัดเอานี่นี่ละให้หมุนเอานี่นี่นี่หกสองสองหกหกศูนย์ศูนย์หก
แมน เออ แมน
สองศูนย์ศูนย์สองจังสี่บ่
แมน
อื
แต่ว่ากลับหัวขึ้นน้ำเนเด้อล่ะ
ม ฮะ
<laughs> กลับหัวขึ้นน้ำเน
ให้กลับหัวขึ้นน้ำอยู่บ่
กลับ
กลับหัวไปเก้าหนึ่งจังสี่บ่
กับแมนตัว
เก้าหนึ่งกับศูนย์เก้าจังสี่บ่
แมน
อืม
กันไว้กันไว้
กันไว้เนาะ
ว่าเทื่อมันขึ้นมาขึ้นเทิงบัดสิว่าโอ้ยเสียดายดิเพิ่นว่าบ่เอาขึ้นบัดสิว่า
กันหัวขึ้นว่าสิจมเสียดายเลยเนาะ
เออ
อ่านะครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าก็สำคัญอยู่เด้ครับผมท่านผู้ชมถ้าฝันเกี่ยวกับลูกเขยนี่อีหลีเด้บ่แม่นพอเที่ยงจังว่าเอาพอเที่ยงจำได้งวดออกหกหนึ่งคือกันกับฝันเกี่ยวกับลูกเขยว่าได้เข้าไปในห้องกับพอเที่ยงจำบ่ได้ว่าเรื่องราวเป็นจังไดแต่เพิ่นเข้าไปในห้องแล้วไปไปจังไดกับลูกเขยนี่ล่ะ จะไปนอนนำกันกับทั้งลูกสาวทั้งลูกเขยกับบ่ฮู้จักตอนนั้นก็ออกหกหนึ่ง ครับผมแต่ว่างวดที่ว่ามันออกสี่หกสี่หกนั่นก็แม่นความน่ะสีเว้าอยู่ เพราะว่าลูกของลูกสาวนี่หลานเพิ่นจะมีอยู่สามคนผู้ชายสองคนเป็นฝาแฝด แล้วแม่ยิ่งเป็นน้องสาวหลาผู้หนึ่งแต่ว่าฝันมื้อนั้นว่าจะไปปล่อยนั่นเอาไปปล่อยแต่สองคนเด้ฝาแฝดสองคนแม่ยิ่งนี่จะบ่เกี่ยวบ่เห็นเลย ร่วมกันเป็นสี่กับพ่อกับแม่เพิ่นว่าเพิ่นก็บอกว่าเที่ยงอยู่บ่เที่ยงว่ามันสิแม่นบ่ว่าซั่น <laughs> มันก็สิบ่เป็นหกหนึ่งหกสองเคยๆเป็นบ่ว่าซั่นปรากฏว่าเป็นสี่หกแม่นอีหลีครับผมท่านผู้ชม งวดนี้เราพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับผมเนาะสองศูนย์หก สองศูนย์หกกับหกหนึ่งครับผมท่านผู้ชม ถ้าไผอยากตัดเลนก็เป็นหกสองสองหก ศูนย์หกหกศูนย์ครับผมแต่ว่านาสีเพิ่นว่า ลืมเด้อ เอฟ ซี เพิ่นว่าเก้ากับหกนี่เป็นเลขตัวเดียวกันได้ป่ะสั่นหันหัวลงจะสีมันจะเป็นเลขหกปั๊บโลดขนาดหัวขึ้นมันจะเป็นเลขเก้าได้ป่ะสั่นถ้าตัดเลนก็เอาศูนย์หกกับหกก็อันศูนย์เก้ากับเก้าหนึ่งน้ำแน่เนาะครับผมเนาะก็บ่หลายตัวหรอกครับผมท่านผู้ชม
ไปเล่าน้ำแน่อย่าลืมหันมันเป็นคือวีก็หัน ถือทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
<laughs> หาได้ทุนเนาะ
หาได้ต้นวันจันทร์เห็นบอกอันเรียกบางหันก็มาเอาวันจันทร์นี่ล่ะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ออกลาวซ้ำมื้อนี้ก็วันจันทร์คือเก่า
เอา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 จะสั่นไปมักไปเล่าเดี๋ยวพอเที่ยงสิฟ้าลงไห้เนาะครับผมเนาะคลิปถ่ายคลิปแล้วก็จะลงไห้ทันทีเลยไผมักลองแคปหน้าจอเบิ่งนะครับผมท่านผู้ชมเด้อ
อ่า เออ
แคปแคปไว้ครับผมจด อันถ้าท่านไหนแคปบ่เป็นก็ศูนย์ปากกามาจดไว้ก็เหลืออยู่หลายมืออยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แค่เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันแนวทางของวันที่สิบหกตุลาคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะให้ทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองเงินในกระเป๋าของท่านใหญ่เขาเรียนตัวได้ครับผมเข้ามาเขาคอยลงทุนมามาเข้ากับเบิงพอคุณสนานไปสั่นเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี่ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมท่านผู้ชม
เอา โค้งสุดท้ายบ่มาเอาบ่ไก่สิออกหามันฝัน
กสิมาเอาอีกกสิมาอยู่แม่นบ่มาเด้
บ่ เออบัดหามันฝันมือออกคือวังหันนั่นสามตัวตรงๆเลย
คันตัวนี้มาคันตัวนี้ไปลาวปั๊บนี่สิมาเอาโลดคันบ่แต่ว่าบ่ไปลาวก็สิมาเอาคือเก่าล่ะครับผม
เออ เออ
งวดนึงหั่นมันบ่คือว่าล่ะครับผมช่วงนี้หน้าฝนเนาะก็เป็นหวัดเป็นไอคันฝนตกแน่ก็ไปยากเพราะเทื่องนี่จักเป็นหอบเป็นหยังแน่เนาะฮะสุดท้ายอีนี้ครับผมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมท่านผู้ชมซื้อสองศูนย์หก หกหนึ่งให้ถือทั้งบนทั้งล่างแบบตรงๆเป๊ะๆเลยเนาะครับผมเนาะในมีเงินมีคำสุขทุกคนคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าตัวก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพระเจ้าเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ขาดใส่ขายแม่บูชาไปแล้วขายของดีดีกลับมาบูชาไปแบ่งให้ลูกให้หลานเนาะครับผมเนาะพอได้ได้ไปใส่ขาดใส่ขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับนะสี
จ้า
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดโตไว้จะเกิดบารมี แม่ยิ่งเห็นแม่ยิ่งฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพอเทื่อง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเทื่องเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้พ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรษัทดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา